เพื่อนๆดูบรรยากาศก่อนไป ชิลไหมฮะตอนนี้ผมอยู่ศาลาริมน้ำนะครับ เป็นบอลโฟมครับ บอลโฟมนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเวลาเกี่ยวเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะมีผลงานครับเพื่อนๆดึงแรงมากครับ โอ้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ โอ้ย โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าตอนนี้เป็นปลาอะไรนะครับเพื่อนๆอ๋อ สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับ เพื่อนๆดูบรรยากาศก่อนไป ชิลไหมฮะตอนนี้ผมอยู่ศาลาริมน้ำนะครับ หลบแดดหลบฝนสบายครับ <laughs> วันนี้นะครับชิลมากนะครับ แดดก็ ไม่ค่อยมีนะครับมีแดดอ่อนๆนะครับแล้วก็ลมเย็นสบายมากนะครับ วันนี้ ผมอยู่ที่คลองคอล่านะครับเป็นคลองธรรมชาตินะครับอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับ วันนี้ผมจะมาตีตะกร้อหน้าดินนะครับ ผมใช้เป็นตะกร้อจิ๋วนะครับนี่ไง เล็กนิดเดียวนะครับตะกร้อจิ๋วนะครับแล้วก็ใช้ เบ็ดชินุนะครับ เห็นหรือเปล่าเนาะ นั่นนะครับเบอร์ 0.8 นะครับก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าผลงานของตะกร้อจิ๋วจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย นอกจากเจ้าตะกร้อจิ๋วที่ผมจะมาลองตกปลาดูนะครับ ผมก็ไปเจอตัวนี้มาครับเป็นบอลโฟมครับ บอลโฟมนะครับ ปกติเนี่ย เราจะเกี่ยวเม็ดโฟมใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ทำมาเป็นลูกบอลโฟม น่าสนใจ เพราะว่าเม็ดโฟมเนี่ยปกติเกี่ยวไปเกี่ยวมาเนี่ย รอบสองรอบเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาทำมาเป็นบอลโฟมแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ครับ มีหลายไซส์นะครับ เห็นหรือเปล่านะ นี่นะครับ มีหลายไซส์นะครับก็เราจะใช้เบ็ดนะครับ เกี่ยวเข้าไปที่ห่วงด้านบนนะครับเนี่ยห่วงด้านบนลูกบอลนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเกี่ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ ปกติถ้าเป็นเม็ดโฟมนี่เราก็จะเกี่ยวไปที่เม็ดโฟมเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นบอลโฟมนะครับ จะลองเกี่ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ เราไม่ได้เกี่ยวไปที่ลูกบอลนะครับ เราเกี่ยวไปที่ ห่วง บนลูกบอลอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่เห็นนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเวลาเกี่ยวเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ผมให้เพื่อนๆดูแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ข้อดีของเจ้าบอลโฟมนี่ก็คือ ทนมากครับ <laughs> หลังจากที่ผมได้คุยกับคนขายที่ร้านนะครับก็ว่าทนมากนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาลองดูนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนเม็ดโฟมไปมานะครับนี่นะครับ ก็มีของเล่นใหม่มาลองนะครับ ก็สำหรับคลองคอล่าตรงนี้นะครับ ปกติก็ จะมีปลานิลนะครับปลานิลซะส่วนมากนะครับแล้วก็จะมียี่สกนะครับ มีสวายบ้างนะครับหลุดมาบ้างนะครับแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นปลานิลกับยี่สกนะครับ ปลานิลก็จะเป็นไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับมัน3นิ้ว4นิ้วราวๆนี้นะครับถ้ายี่สกก็จะมีนี่นะครับ1ฝ่ามือเลยก็มีนะครับ ก็มี5ขีด6ขีดหรือไม่ก็ไซส์โลก็มีนะครับ แต่ว่าเจ้าถิ่นที่มีแน่นอนนะครับก็คือ ซักเกอร์ <laughs> เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่า ผมจะเจอเจ้าถิ่นนะครับรับน้องหรือเปล่านะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ปั้นเหยื่อเจ้าตะกร้อจิ๋วนี้ดูนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยผมก็ปั้นเหยื่อเข้าตะกร้อจิ๋วมาแล้วนะครับนี่นะครับ โอเคเห็นไหม สบายแล้วครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเม็ดโฟมบ่อยๆนะครับก็เดี๋ยวไปลองตีแล้วก็รอลุ้นผลงานวันนี้กันนะครับ น่าจะมีผลงานนะเพื่อนๆ นี่ครับ น่าจะมีสายด้วยครับแบบนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆ โอเค มาแล้วนะครับผลงานของวันนี้นะครับ นี่ โอเค เยี่ยม อันนี้ต้องยาวๆนะครับเพื่อนๆลองเช็คดูนะครับ อ๋อเหยื่อยังอยู่นะครับ เดี๋ยวตีไปใหม่ก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่าย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับผลงานตัวแรกของวันนี้ครับ อาจจะมีผลงานครับเพื่อนๆดึงแรงมากครับ โอ้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ โอ้ย โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าตัวนี้เป็นปลาอะไรนะครับเพื่อนๆอ๋อ ไอ้ผมรู้แล้วโอ้โห เจ้าเก่าครับเจ้าเก่าครับ นี่ครับเพื่อนๆโอ้โห ซักเกอร์ครับ ตัวใหญ่มากครับไซส์เกือบโล โอเคผมก็ว่าทำไม กระชากแรงมากนะครับดูไซส์เนี่ย โอ้โหดูฝ่ามือผมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้โห สุดยอด นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวส่งคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ตึงๆครับเพื่อนๆลองดูว่ามีผลงานหรือเปล่านะครับ โอเค นี่ครับเพื่อนๆมาแล้วนะครับ โอเคได้ผลงานมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ โอ้เยี่ยมเลยตัวนี้ไซส์โอเคเลยนะครับเพื่อนๆ หลุดพอดีครับ <laughs> หลุดพอดีครับ นี่ครับ รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ โอเค อีกอันเพื่อนๆ <laughs> ผมวัดกระดิ่งลอยไปทางนู้นแล้วครับ <laughs> ดูที่ว่าจะได้ผลงานหรือเปล่า <laughs> เสียกระดิ่งไปหนึ่งอัน โอเค ก็นะได้ผลงานมานะครับ ทดแทนกระดิ่งที่ตกน้ำไป <laughs> โอเคครับ สวยๆตัวนี้กินเข้าปากพอดีเลย ให้ไปอยู่กับเพื่อนๆก่อนนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นเจ้าถิ่นมาทักทายนะครับโอ้ยมีฝนตกด้วยนะครับ มีติดฝนตกมาด้วยนะครับวันนี้ เดี๋ยวค่อยๆมานะครับ ค่อยลากมา โอเคครับเพื่อนๆนี่ไง มีผลงานมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาผักตบออกก่อนนิดนึงนะครับ โอเค นี่นะครับเพื่อนๆ ปลานิลนะครับก็ไซส์ประมาณสัก3นิ้ว4นิ้วนะครับก็จะอยู่ราวๆนี้ซะส่วนมากนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับผมก็ พยายามหามุมกล้องนะครับเนื่องจากว่าอยู่ในศาลาเนี่ยจะหาที่ตั้งเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู บอลโฟมนิดหนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวนะครับ ดูยากนิดหนึ่งนะครับ ลมแรงนะครับแล้วก็พัด ปึ๊บ เนี่ยนะครับ บอลโฟมยังอยู่ดีนะครับเพื่อนๆยังอยู่ดีนะครับ สบายเลยครับไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับนี่นะครับ ก็ใส่เหยื่ออย่างเดียวนะครับ ก็ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศนะครับระหว่างรอปลากินเหยื่อนะครับ ก็คลองโคราชนี่ ค่อนข้าง สงบนะครับใน เรียกว่า หมายที่ผมเข้ามานะครับเพราะว่าค่อนข้าง ไกลจากกรุงเทพสักนิดหนึ่งนะครับออกมาประมาณสัก30 กิโลนะครับ ก็อาจจะต้อง รู้เส้นทางนิดหนึ่งครับเพราะว่า ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจยังไงก็เดี๋ยว ผมอาจจะ ลองโชว์ใน Google Map ให้ดูนะครับแล้วก็ ถ้ามาไม่ถูกยังไงก็ ลองทักผมมาอีกทีแล้วกันนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศดีเงียบสงบมากเลยนะครับ ก็อิจฉาเพื่อนๆนะที่มีบ้านอยู่บริเวณนี้นะครับ ตอนเย็นๆนี่น่าจะฟินน่าดูนะครับนี่นะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับบรรยากาศนะครับ มีการเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับเพื่อนๆ อ๋อเงียบโอเค ปั้นเหยื่อลงไปใหม่นะครับนี่นะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูเนี่ยครับ เม็ดโฟม <laughs> ยังไงดี นี่ครับ เม็ดโฟมยังอยู่ดีนะครับ สบายๆครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวปั้นเหยื่อไปใหม่นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะครับ ก็สามารถนั่งหมายนี้ได้ยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นศาลาครับ เป็นศาลาร่มนะครับ กันแดดกันฝนได้สบายๆนะครับ โอเคครับ ก็เหยื่อหมดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตีไปใหม่ครับ โอ้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆว่าจะเป็นผลงานนะครับ ขอดูก่อน เป็นเจ้าหัวเรือเราอีกแล้วหรือเปล่า นะครับ หลุดไปแล้วครับเพื่อน ซักเกอร์ครับ <laughs> เป็นปลาซักเกอร์ครับเพื่อนๆก็นี่เดี๋ยวผมไปดูเม็ดโฟมนะครับ ร่วงเลย นี่ โชคดีที่หลุดไปไม่งั้นก็ต้องกดอีกนะครับนี่ครับ เม็ดโฟมนะครับยังอยู่ดีอยู่นะครับเม็ดบอลนะครับบอลโฟมนะครับยังอยู่ดีอยู่เลยนะครับ สบายแล้วครับแบบนี้ครับ ตีได้ทั้งวันครับเม็ดเดียวครับ เดี๋ยวปั้นเหยื่อกันไปใหม่นะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ไปครับ โอเค นี่นะครับผลงานมาแล้วนะครับ ปลานิลอีกหนึ่งตัวนะครับ เยี่ยมไปเลย ผมให้เพื่อนๆดู บอลโฟมนะครับ นี่นะครับที่ปลานิลต้องกินไปนะครับนี่เหยื่อก็ยังอยู่เลยนะครับ นี่ดูนะครับ ตรงไหนกล้องอยู่ตรงไหนโอเค นะครับ สบายๆครับเพื่อนๆ ตีต่อเลยนะครับไม้นี้ โอเคครับ โอเคครับเพื่อนๆเหยื่อหมดแล้วครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูผลงานนะครับปลารวมกันนะครับ วันนี้ทั้งหมดเบ็ด2คันนะครับ ผลงาน8หางนะครับ แต่ว่าจะเป็น ซักเกอร์3นะครับ แล้วก็ปลานิลอีก5ตัวนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเอาเพื่อนๆไปดูผลงานกันสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคนี่นะเพื่อนๆผลงานอยู่นี่นะครับ นี่ โอเคนี่นะครับ ก็ทั้งหมด 5 ตัวนะครับปลานิลนะครับ ก็ไซส์ประมาณสัก3นิ้ว4นิ้วนะครับผม โอเค ก็โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับ ก็ ท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ